เช้านี้เราจะดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่ 5 ข้อที่ 19 ถึง 29 พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าพระบุตรจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้นอกจากที่ได้เห็นพระบิดาทำเพราะสิ่งใดที่พระบิดาทำสิ่งนั้นพระบุตรจะทำเหมือนกัน เพราะว่าพระบิดาทรงรักพระบุตรและทรงแสดงให้พระบุตรเห็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำและพระองค์จะทรงแสดงให้พระบุตรเห็นการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกที่พวกท่านจะประหลาดใจเพราะพระบิดาทรงทำให้คนที่ตายแล้วเป็นขึ้นมาและประทานชีวิตให้อย่างไรพระบุตรก็จะให้ชีวิตแก่คนที่ท่านปรารถนาจะให้อย่างนั้นเพราะว่าพระบิดาไม่ทรงพิพากษาใครแต่ทรงมอบการพิพากษาทั้งสิ้นไว้กับพระบุตรเพื่อทุกคนจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระบุตรเหมือนที่พวกเขาถวายเกียรติแด่พระบิดาคนไหนไม่ถวายพระเกียรติแด่พระบุตรคนนั้นก็ไม่ถวายพระเกียรติแด่พระบิดาผู้ทรงใช้พระบุตรมาเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าถ้าใครฟังคำของเราและวางใจผู้ทรงใช้เรามา คนนั้นก็มีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษาแต่ผ่านพ้นความตายไปสู่ชีวิตแล้วเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าเวลากำหนดนั้นใกล้จะถึงแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนตายจะได้ยินเสียงพระบุตรของพระเจ้า และบรรดาคนที่ได้ยินจะมีชีวิตเพราะว่าพระบิดาทรงมีชีวิตในพระองค์เองอย่างไรพระองค์ก็ทรงให้พระบุตรมีชีวิตในพระองค์เองอย่างนั้นและทรงให้พระบุตรมีสิทธิอำนาจที่จะทำการพิพากษาเพราะพระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์อย่าประหลาดใจในข้อนี้เลยเพราะใกล้จะถึงเวลาที่ทุกคนที่อยู่ในอุโมงค์ฝังศพจะได้ยินเสียงของพระบุตรและจะก้าวออกมาคนที่ประพฤติดีก็เป็นขึ้นมาสู่ชีวิตคนที่ประพฤติชั่วก็เป็นขึ้นมาสู่การพิพากษา พระวจนะของพระเจ้าในพระคำตอนนี้ทำให้เรามีมุมมองต่อสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์ที่จะสื่อสารกับเราในการที่พระองค์จับต้นชนปลายเพื่อให้เราเห็นต้นทางกลางน้ำและปลายน้ำเพื่อเราทั้งหลายจะรู้ว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ที่มีวัตถุประสงค์และพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีในพระองค์เองและที่มีในการทรงสร้างที่มีในต่อมนุษย์และมอบทุกสิ่งให้กับมนุษย์ในฐานะบุตรของพระเจ้าแต่เมื่อมนุษย์ได้หลงผิดและพลาดพลั้งและสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเพียงแต่โอกาสที่จะรอดที่เราทั้งหลายได้รับในยุคนี้ที่พระองค์ได้ทรงประทานให้กับเรานั้นผ่านทางพระเยซูคริสต์พระเยซูจึงเป็นต้นแบบสำหรับการกลับมาที่จะสามารถกลับมาสู่ฐานันดรหรือฐานะของการเป็นบุตรและอยู่ในจุดประสงค์ของพระเจ้าทำไมพระเยซูพูดถึงพระองค์ในฐานะที่เป็นพระบุตรที่ได้รับสิทธิอำนาจยิ่งใหญ่พิเศษไม่ว่าจะโดยการที่สำแดงพระบิดาทำตามพระทัยพระบิดาไม่ว่าจะเป็นโดยการที่พระองค์ไม่ทำตามใจของตนเองแต่ทำตามพระทัยพระบิดาไปจนถึงการสามารถที่จะให้เป็นหรือให้ตายที่จะให้รอดหรือให้พินาศและพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ได้ทรงมอบสิทธิอำนาจในการพิพากษานั้น ในข้อที่27บอกว่าและทรงให้พระบุตรมีสิทธิอำนาจที่จะทำการพิพากษาเพราะพระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์ แต่พระองค์ก็รู้ว่าเมื่อพูดอย่างนี้ปุ๊บโดยเฉพาะคนยิวเนี่ยตกใจเลยในการที่เห็นว่ามนุษย์อะไรจะยิ่งใหญ่สามารถมีสิทธิเท่าเทียมกับพระเจ้าในมุมมองของศาสนาที่คนยิวตกทอดมาจากคำสอนของโมเสส เขาตกใจเลยว่ามนุษย์จะมีอำนาจยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ คำว่าบุตรมนุษย์ พระองค์ไม่ได้เรียกตัวเองว่าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้ามาปรากฏในร่างของมนุษย์ซึ่งอาจจะไม่ทำให้ผู้คนแปลกใจมากแต่พระเยซูได้ตรัสว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่มีสิทธิอำนาจในการพิพากษาเพราะพระองค์ทรงเป็นบุตรมนุษย์อย่าลืมว่าจุดประสงค์ของพระเยซูในการเสด็จมาเป็นจุดประสงค์เดียวใหญ่ๆเลยก็คือเพื่อมนุษย์จะกลับสู่ฐานันดรเดิมในสิ่งที่อาดัมและเอวาทำพินาศและทำให้พังทลาย แต่พระเยซูมาเพื่อจะกู้คืนทั้งหมด และการกู้คืนนั้นไม่ได้เป็นเพียงแต่การกู้คืนเฉพาะว่าเราเป็นคริสเตียนถือศาสนาคริสต์เป็นลูกพระเจ้ามีพระเยซู นะพี่น้องแต่พระเจ้าต้องการให้เราเป็นคนที่มีทั้งความเป็นอยู่ในตัวของเรา นะครับคริสตจักรหนึ่งผู้รับใช้ของเขาเมื่อก่อนจะเทศนาเขาก็จะพูดถ้อยคำนี้จนกลายเป็นระเบียบในคริสตจักรในการเทศนาของเขาว่าเราเชื่อพระคัมภีร์พระคัมภีร์ให้เราเป็นอะไรเราก็จะเป็นอันนั้นพระคัมภีร์บอกว่าเรามีอะไรเราก็จะมีอันนั้นพระองค์ให้เราทำอะไรได้เราก็ทำสิ่งนั้นได้นี่คือสิ่งที่เป็นความจริงจากพระวจนะถ้าเราจะเอามาใช้บ้างก็คงจะไม่ละเมิดลิขสิทธิ์แต่ว่าเพื่อจะให้เราทั้งหลายมีสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่สิ่งที่เราเลียนแบบการท่องแต่เป็นการที่เราทำให้เรารู้ว่ามโนธรรมและจุดประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อเราทั้งหลายนั้นก็เป็นอย่างนั้นจริงๆมันไม่ขึ้นกับว่าเป็นเฉพาะอาจารย์เฉพาะผู้รับใช้เฉพาะผู้นำ แต่ความเป็นประชากรที่มีคุณภาพนั้นมาจากสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าพระองค์ประสงค์ให้ทุกคนอยู่ดีกินดีมีความสุขสามารถเป็นคนที่ได้สิทธิของการเป็นประชากรเห็นไหมหลายคนไปอยู่ต่างประเทศก็อยากจะเป็นซิติเซนเป็นประชาชนประชากรของประเทศนั้นเพราะอะไรเพราะว่ามันมีสิทธิ์แตกต่างจากผู้คนที่เป็นผู้อพยพหรือคนต่างชาติที่ไปอยู่แล้วก็ขาดสิทธิ์เยอะแยะมากมายแต่ถ้าได้สิทธิ์นั้นเราสามารถมีความมั่นคงในทุกๆด้าน การเป็นซิติเซนเป็นประชากรของสวรรค์เป็นเรื่องที่ใหญ่ที่สุดเป็นความปรารถนาที่ผู้คนควรจะมีมากกว่ายิ่งการที่เราได้เป็นซิติเซนของประเทศยิ่งใหญ่มหาอำนาจมั่นคงทางใดๆทั้งสิ้นเพราะนั้นการเป็นประชากรของพระเจ้าในชีวิตของเราเป็นเรื่องใหญ่และเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่ถ้าใครตาดีหรือว่าถ้าใครฉลาดก็จะไม่ยอมพลาดเรื่องนี้แน่นอนจะขวนขวายทุกวิถีทาง เราเห็นงานของมารซาตานและกิจการของความมืดไม่จะผ่านทางคนที่ทำผิดทำบาปอาณาจักรของมนุษย์ระบบกฎหมายรัฐบาลความเชื่อในลัทธิศาสนาเนี่ยที่เป็นเครื่องมือของเนื้อหนังของโลกของมนุษย์และของมารร้ายใครๆก็อยากที่จะพยายามที่จะแผ่ขยายครอบครองโลกนี้พยายามที่จะใช้ลัทธิกลุ่มพวกโดยเฉพาะการแบ่งพรรคแบ่งพวกการหาพรรคหาพวกในยุคนี้เพื่อที่จะเป็นผู้ที่มีอิทธิพลและครอบครองแต่ล้วนแต่เป็นเรื่องของอนิจจังและเป็นเรื่องของที่ตกบ่วงของมนุษย์และตกบ่วงของมารร้ายแต่อาณาจักรที่ชอบธรรมนั้นมาจากพระเจ้าซึ่งพระองค์สำแดงผ่านทางพระเยซูคริสต์เพราะการเป็นคริสเตียนการเป็นบุตรของพระเจ้านั้นพี่น้องเราไม่ได้เป็นผู้ที่เชื่อเพราะว่าเราเป็นศาสนาคริสต์และพระองค์ก็ไม่ได้มาประกาศศาสนาคริสต์ให้กับโลกนี้ด้วยพระองค์มาเรียกมนุษย์ผู้ที่เป็นคนต่างชาติให้เป็นคนที่เป็นชนชาติของพระองค์ ทำให้คนที่ไม่มีสิทธิ์และสูญเสียสิทธิ์พระองค์ต้องการให้เรากลับสู่ฐานันดรเดิมที่กลับมาสู่สิทธิอันสมบูรณ์ของเราในฐานะเป็นซิติเซนเป็นประชากรของแผ่นดินสวรรค์นั่นเอง ดังนั้นพระเจ้าจึงสำแดงผ่านทางพระเยซูคริสต์ทำไมผมหนุนใจพี่น้องและพระคัมภีร์ก็มีจุดประสงค์อย่างนั้นและผมก็เน้นจุดประสงค์ของคริสตจักรเราจะต้องนำผู้คนกลับมาเป็นประชากรของพระเจ้าและให้เข้าใจในการดำเนินชีวิตในฐานะเป็นประชากรของพระเจ้าเพราะแผ่นดินโลกเป็นแผ่นดินของพระเจ้าและพระเจ้าเป็นกษัตริย์ของแผ่นดินโลกและพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของมนุษย์ทุกคนและพระองค์ทรงประสงค์ในการที่จะมนุษย์กลับมาเป็นประชากรของพระเจ้าเป็นลูกของพระเจ้าก็จะได้เป็นประชากรของพระเจ้าเมื่อเป็นประชากรของพระเจ้าก็จะได้สิทธิ์ตามการเป็นประชากร นั่นคือสิ่งที่กาลาเทียบทที่4ได้เตือนเราว่าเราจะต้องไม่เป็นเพียงแต่เป็นเจ้าของแต่ยังเป็นเด็กแต่เราจะต้องเป็นทั้งเจ้าของและเติบโตขึ้นเพื่อเราจะสามารถใช้สิทธิ์ของเราในฐานะประชากรนี่คืองานและพระราชกิจทุกอย่างที่พระเยซูทรงกระทำหรือสิ่งที่พระเจ้ากระทำทางพระเยซูเพื่อเราทั้งหลายจะเลียนแบบพระองค์เพื่อเราทั้งหลายจะได้รับการถ่ายทอดแบบหรือได้รับสิทธิตามแบบของพระเยซู เมื่อพระองค์ได้สิทธินั้นมาพระองค์ก็ประทานสิทธินั้นให้เราทั้งหลายที่จะได้รับเหมือนกันกับพระองค์ โดยเหตุนี้การที่เราทั้งหลายเป็นคริสเตียนเป็นบุตรของพระเจ้าเราไม่ได้ขวนขวายที่จะเป็นผู้วิเศษแต่ขณะเดียวกันเราเป็นประชากรที่มีสิทธิเต็มสิทธิเต็มของเราต่อพระเจ้าต่อแผ่นดินโลกนี้ และเรามีสิทธิ์ในการในกระทั่งการพิพากษา เห็นไหมประชาชนแต่ละประเทศเขามีสิทธิ์ในการที่จะเป็นหูเป็นตาอันนี้เป็นคำพูดง่ายๆเป็นหูเป็นตาจริงๆแล้วก็คือเป็นผู้ที่คอยตรวจสอบดูแลรักษาสิทธิ์เฝ้าระวังหรือเป็นผู้พิพากษาไปในตัวในเกี่ยวข้องกับ การพิพากษาผู้พิพากษาเขาไม่ได้ทำทุกอย่าง ผู้พิพากษาที่นำการตัดสินเขามีทั้งลูกขุนเขามีทั้งทนายเขามีทั้งคนที่อยู่หน้าบัลลังก์ทำงานฝ่ายทะเบียนทำงานฝ่ายสะสมข้อมูลพิมพ์ข้อมูลเป็นคนที่ยื่นเอกสารแต่ละคนมีหน้าที่ซึ่งมีรายละเอียดที่เป็นตัวบุคคลหรือตำแหน่งงานเนี่ยเยอะแยะเลย แต่เมื่อเวลาพูดถึงเขาจะพูดถึงเฉพาะผู้พิพากษาและผลของการพิพากษาพี่น้องนี่คือลักษณะของการดำเนินชีวิตในฐานะที่เป็นประชากรของพระเจ้าที่พระเยซูสำแดงผ่านทางสิทธิอำนาจของพระบุตรที่พระองค์หมายถึงพวกเราด้วย นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจเพราะการพิพากษาหรือการที่เราจะอยู่เย็นเป็นสุขนั้นเราเห็นว่าประเทศชาติบ้านเมืองแม้แต่พระเยซูได้พูดถึงผู้คนทั้งหลายที่กล่าวร้ายว่าพระองค์เนี่ยมีผีจึงสามารถจูงใจฝูงชนได้และสามารถทำการอัศจรรย์ได้และกล่าวถึงพระองค์เป็นผีใหญ่ในยุคของเราเรียกว่าคือเบเอนเซบูล พระเยซูก็เลยบอกว่าถ้าอาณาจักรไหนมันแตกแยกกันมันอยู่ไม่ได้หรอกแม้แต่พวกผี ถ้ามันแตกแยกกันอยู่ไม่ได้ครอบครัวแตกแยกกันอยู่ไม่ได้เพื่อนแตกแยกกันก็อยู่ไม่ได้อาณาจักรแตกแยกกันก็อยู่ไม่ได้ พระเยซูกำลังชี้ให้เราทั้งหลายที่จะเห็นถึงสิทธิของเราในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้า เรากับพระเจ้าแตกแยกกันไม่ได้ คริสเตียนแตกแยกกันไม่ได้ แต่ถ้าเมื่อใดที่เป็นอย่างที่เป็นตรงกันข้ามกับพระประสงค์ของพระเจ้าดำรงอยู่ไม่ได้แน่นอนพระเยซูจึงมาเป็นผู้ที่มอบสิทธินี้ให้กับเราที่เราจะเป็นประชากรที่เป็นกลไกมีส่วนร่วมกับพระองค์ทุกคนและก็ไปตามขอบเขตความรับผิดชอบที่จะตั้งแต่เล็กสุดไปจนถึงใหญ่สุดตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำพระประสงค์ของพระเจ้าต้องอยู่ในชีวิตของเราเสมอในระบบต่างๆในโลกนี้เป็นเพียงแต่การเลียนแบบเอาเก็บเล็กผสมน้อยสิ่งต่างๆที่มีในอาณาจักรของพระเจ้ามาใช้และผู้คนก็ไปให้ความสำคัญจนไม่สนใจพระเจ้าจนไม่สนใจต้นแบบแต่อยากจะหนุนใจพี่น้องว่าพระเยซูเป็นต้นแบบสำหรับเราของอาณาจักรที่เป็นเรื่องใหญ่และครอบครองสิ่งใหญ่และเป็นฐานะที่ใหญ่ที่ทำให้มารซาตานนี้สามารถพ้นออกไปจากชีวิตของเราได้เลยมันไม่มีสิทธิ์มีส่วนใดๆทั้งสิ้นการปกครองครอบครองความเจริญรุ่งเรืองสวัสดิภาพความมั่นคงของมนุษย์ข้างในใจและทุกคนและการสิทธิที่เราเป็นประชากรของพระเจ้าสิทธิอำนาจที่เราจะพิพากษามารร้ายวิญญาณชั่วสิทธิอำนาจที่เราจะสามารถเรียกคืนสิ่งที่มารซาตานปล้นขโมยไปเนี่ยพระเยซูได้ทรงมอบให้กับเราทั้งหลายทุกคนดังนั้นให้เราเลียนแบบพระเยซู พระองค์จึงตรัสว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าพระบุตรจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้นอกจากที่จะได้เห็นพระบิดาทำ พี่น้องเราจะต้องเป็นคนที่เห็นว่าพระบิดาทำอะไรถ้าไม่รู้ว่าพระบิดาทำอะไรก็ไล่ไปตั้งแต่ใกล้ตัวว่าพระเยซูทำอะไร เราจะรู้ได้ยังไงเราอ่านพระคัมภีร์เราเปิดใจเชื่อพระเจ้าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์เราอธิษฐานเรานมัสการทำให้เรารู้ว่าพระเยซูเป็นใครบางทีเราดูในเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเพียงแต่เราไปอ่านคอมเมนต์เพียงแต่เราไปฟังคลิปหรือว่าการถ่ายทอดบางอย่างเนี่ยเราก็ยังรับรู้ข้อมูลและบางคนก็อินเข้าไปเลียนแบบหรือสามารถที่จะมีส่วนร่วมเลยแต่พี่น้องรู้ไหมว่าพระคำของพระเจ้านั้นมีฤทธิ์เดชแห่งชีวิตมากยิ่งกว่านั้นเพียงแต่เราอ่านเราเปิดใจเราอธิษฐานเราฟังเรามีส่วนร่วมและสนับสนุนอยู่ในบรรยากาศที่เราสามารถที่จะรับข้อมูลสัมพันธ์สนิทอัปเดตในชีวิตของเราอยู่เสมอมันก็จะทำให้ชีวิตของเรารู้จักพระเยซูและเมื่อเรารู้จักพระเยซูเราก็รู้จักพระบิดาและพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราเรามีผู้ช่วยที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยคือเป็นพระเจ้าเลยมาอยู่กับเรา เพราะนั้นการให้ความสำคัญกับพระวิญญาณที่อยู่ในชีวิตของเรานั้นไม่ใช่เรื่องของศาสนาและไม่ใช่เรื่องของเพนเทคอสต์หรือไม่เป็นเพนเทคอสต์แต่เป็นเรื่องของการเป็นบุตรถ้าเราเป็นบุตรเราก็ได้สิทธินั้นและถ้าเราได้สิทธินั้นเราก็ควรจะใช้สิทธินั้นดังนั้นพระเยซูจึงบอกว่าความเป็นบุตรของพระองค์เนี่ยพระองค์ไม่ทำตามใจของพระองค์เองแต่พระองค์ทำตามพระทัยของพระบิดา และสิ่งที่มนุษย์สูญเสียทั้งโลกนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันจนถึงอนาคตจนไปถึงการพิพากษาในบึงไฟนรกเกิดจากการไม่ได้ทำตามพระทัยเราไปทำเองเราไปทำสิ่งที่เราไม่ได้อยู่ในหลักประกันแต่เมื่อใดที่พระเยซูพูดถึงสิ่งที่พระองค์ทำตามพระทัยของพระบิดานั่นคือสิ่งที่ได้รับการปกป้องคุ้มครองรับรองตามทั้งสิทธิทั้งพฤตินัยและนิตินัยทั้งการประพฤติและทั้งภาคปฏิบัติทฤษฎีความคิดจิตใจปัจจุบันอนาคตล้วนแต่อยู่ในการทำตามพระทัยพระเจ้าสิทธินี้พระองค์จะคุ้มครองและเมื่อเกิดอะไรขึ้นก็จะรู้ว่านั่นแหละเป็นเวลาที่พระองค์จะคุ้มครองสรรเสริญพระเจ้าในสิ่งเหล่านี้ว่าพระเจ้าจะทรงโปรดช่วยเราให้เรียนรู้ว่าเราจะสามารถได้ดีหรือว่าเจริญขึ้นในทิศทางที่เจริญขึ้นได้ยังไงเรียนรู้จากพระเยซูคือไม่ทำตามใจของตนเองที่เป็นเอกเทศแต่ใจของเราที่มาจากใจของพระเจ้าทำไปเลยเพราะว่านั่นเป็นพระทัยที่พระเจ้าได้รับการรับรองเลียนแบบพระองค์และพระวิญญาณก็จะช่วยเราสัญญาณไฟแดงไฟเขียวไฟเหลืองเรายังรู้ได้เช้าวันนี้ตื่นขึ้นมามันแจ่มหรือมันครึ้มเราก็ยังรู้ได้หนาวหรือร้อนเราก็รู้ได้พระวิญญาณที่อยู่ในเราก็จะส่งสัญญาณเป็นพยานร่วมกับเราเราจะสัมผัสได้โล่งหรือไม่โล่งอึมครึมหรือไม่อะไรแอบแฝงหรือไม่แอบแฝงในลักษณะที่มันมีนัยยะอะไรแอบแฝงหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยพระวิญญาณก็จะช่วยเราพี่น้องขอให้เราดำเนินชีวิตอย่างนั้นเวลาอะไรเกิดขึ้นถ้าเราดำเนินชีวิตโดยการตัดสินใจที่ถูกต้องทำตามพระทัยเนี่ยกฎหมายรับรองพระเจ้ารับรองฤทธิ์อำนาจและการช่วยกู้พระเจ้ารับรองแต่เมื่อใดที่เราทำผิดนอกลู่นอกทางเราก็เห็นการเช็คบิลตามข่าวสารต่างๆนี้เกิดขึ้นหมกเม็ดมานานหรือว่าซ่อนมานานกินกันมานานแต่เมื่อถึงเวลาเช็คบิลลามกันเลยนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เปิดโปงขึ้นอย่าให้ชีวิตคริสเตียนหรือคริสตจักรที่ดำเนินมาดำเนินนอกเหนือพระประสงค์ของพระเจ้าเราทำเองเออเองแล้วก็คิดเองไปตามรูปแบบที่ตกทอดกันมาที่พระเยซูเตือนพวกยิวนั่นแหละว่าพวกคุณเนี่ยไปเอาคำสอนของมนุษย์มาอ้างเป็นพระดำรัสของพระเจ้าและเราไม่ได้ทำตามพระทัยของพระองค์และเราจะมาอ้างสิทธิ์หรือขอความยุติธรรมจากพระองค์ได้อย่างไรเพราะนั้นวันนี้ก็คือเวลาที่เราจะเรียนรู้หันกลับมาไม่สายและพระเจ้าไม่ตำหนิสำหรับคนทั้งหลายที่ตั้งใจที่จะลุกขึ้นและกลับตัวกลับใจใหม่ขอพระเจ้าที่จะให้เรามีท่าทีในการที่จะเรียนรู้อย่างพระเยซูเรียนรู้คือตั้งใจว่าจะไม่ทำสิ่งใดตามใจของตนเองนอกจากสิ่งที่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้า เราจะไม่ได้เป๊ะๆทันทีในสิ่งที่ถูกต้องหรือเชี่ยวชาญแต่เราเรียนรู้ที่จะตั้งใจแล้วก็แม้ว่าจะมีการลองผิดลองถูกคิดผิดคิดถูกหรือว่าเข้าใจผิดเข้าใจถูกทำผิดทำถูกก็แล้วแต่แต่เมื่อเราตั้งใจยืนยันที่จะมีจิตใจเหมือนพระทัยของพระเยซูที่มีต่อพระบิดาในเวลาข้างหน้าเราจะเติบโตเราจะเชี่ยวชาญเราจะกลายเป็นคนที่พระเจ้ายกชูเราขึ้นเราจะผ่านการทดสอบเราจะผ่านการลองงานเหมือนกันนะครับในชีวิตของเราขอให้เราอย่าท้อใจให้ตั้งใจของเราให้แน่วแน่กับพระองค์ข้อ20บอกเพราะว่าพระบิดาทรงรักพระบุตรและทรงแสดงให้พระบุตรเห็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำและพระองค์จะทรงแสดงให้พระบุตรเห็นการยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกที่พวกท่านจะประหลาดใจเห็นไหมอย่างที่บอกว่าเมื่อเราฝึกฝนเรียนรู้ทำตามพระทัยของพระองค์การเลื่อนขั้นก็มีในระบบหน่วยงานราชการองค์กรต่างๆเนี่ย ขอให้เราไปทำงานของเราปกติทำหน้าที่ของเราอย่างดีการเลื่อนขั้นเป็นหน้าที่ของหน่วยงานองค์กรที่ให้กับเราคนที่ทำงานอย่างสัตย์ซื่อแล้วขั้นไม่เลื่อนเนี่ยผิดปกติการเจิมของเราจะต้องเคลื่อนกับพระเจ้าสูงขึ้นด้วยเพราะบางทีเรา3วันดี4วันไข้เขาให้ลาได้แค่5วัน7วันเราลากันแบบครึ่งเดือนหรือว่ามาทำงานเท่ากับสิทธิการลาอย่างเงี้ยมันตรงข้ามกันหรือการดำเนินชีวิตของเราไม่สัตย์ซื่อแล้วจะมาขอเบิกเต็มที่ในโลกนี้ท่านทั้งหลายที่เป็นผู้นำหรือว่าเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการร้านค้าก็จะรู้ว่าเราให้ไม่ได้มันน่าเกลียดที่เราจะไปเรียกร้องสิทธิ์ทั้งที่เราไม่ได้ทำความสัตย์ซื่อนั้นนี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้กับพระเจ้าด้วยพระเจ้าไม่ได้หวงและแบบอย่างที่มีสวัสดิภาพที่สุดยอดและได้มากยิ่งกว่าที่เราขอหรือคิดได้ก็คือจากพระเจ้า ถ้าเราสัตย์ซื่อและท่าทีของเรากับพระเจ้าพี่น้องจะไม่ขาดของดีใดๆสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนแต่ผู้ที่ยำเกรงพระเจ้าจะไม่ขาดของดีใดๆเพราะนั้นพระเยซูจึงบอกว่าเพราะว่าพระบิดาทรงรักพระบุตรเห็นไหมครับพระองค์ทรงมาด้วยความรักเริ่มต้นที่พระเจ้าสร้างเราคือสร้างด้วยความรักพระเยซูรับใช้เพราะว่าพระบิดาทรงรักพระบุตรไม่ได้เพราะว่าพระองค์สอบผ่านหรือจบเกณฑ์ตามโลกนี้แต่เพราะความรักที่ประพฤติตามพระองค์ได้ใจของพระบิดาดังนั้นให้เราเรียนแบบพระองค์คือรักพระเจ้าและก็เราจะสามารถมีปัญญาเพิ่มขึ้นเพราะว่าความยำเกรงพระเจ้าเป็นที่เริ่มต้นของสติปัญญานะครับความรักของพระเจ้าเป็นการเจิมที่ยิ่งใหญ่ด้วย และพระองค์จะแสดงให้พระบุตรเห็นทุกสิ่งที่พระองค์ทรงทำเห็นไหมพระเยซูมั่นใจเลยว่าการเจิมพระองค์จะเพิ่มขึ้นการครอบครองพระองค์จะเพิ่มขึ้นและพระองค์จะได้รับแผ่นดินโลกเป็นมรดกแผนการของพระเจ้าพระองค์จะทำสำเร็จในการนำทั้งแผ่นดินโลกทั้งที่มองเห็นมองไม่เห็นกลับมาสำเร็จอย่างแน่นอน และพระองค์จะแสดงให้พระบุตรเห็นการที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นอีกที่พวกท่านจะประหลาดใจ พระองค์มั่นใจเลยว่าการที่พระองค์ทำตามพระทัยพระบิดาเนี่ยพระองค์จะได้ดีที่ยิ่งใหญ่แน่นอนซึ่งมนุษย์จะประหลาดใจ บรรดาคนทั้งหลายที่เอาหอกแทงพระองค์จะตกใจเมื่อเห็นพระองค์นั่งพิพากษาและกุมสิทธิอำนาจทั้งสวรรค์แผ่นดินโลกพระองค์ต้องการให้เราที่จะดำเนินชีวิตไปในเส้นทางของความเจริญในพระเจ้าการเจริญในการเจิมเห็นไหมผู้คนที่อยู่ในตำแหน่งสูงสุดเมื่อหมดวาระเขาก็ไม่แทบจะไม่มีอะไรเหลืออาจจะมีคนกล่าวถึงเท่านั้นแต่ไม่มีใครกลัวอะไร แต่การเจิมและการปกครองของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของเราเห็นไหมชีวิตของการเจิมของเอลิชาแม้แต่เขาตายไปแล้วเขาเอาไปฝังไว้เขาเอาศพคนตายหามมาเห็นโจรแล้วเขาทิ้งศพนั้นเพื่อหนีไปศพนั้นกลิ้งลงไปแตะหลุมศพของเอลิชาคนตายฟื้นขึ้นมา การเจิมยังอยู่กับเราทั้งหลายเสมอแม้กระทั่งในเวลาเลี้ยวตายไปแล้วการเจิมของอับราฮัมการเจิมของดาวิดการเจิมของผู้คนในผู้เผยพระวจนะการเจิมของผู้รับใช้การเจิมของสาวกการเจิมนั้นคือตำแหน่งของพระเจ้าเหมือนกับวันนี้เราจะมีนายกชื่ออะไรก็แล้วแต่แม้นายกคนที่ชื่อนั้นตายไปแต่ความเป็นนายกยังอยู่ นี่คือการเจิมที่พระเจ้าให้กับเราความเป็นบุตรของพระเจ้ายังอยู่พระประสงค์ของพระเจ้ายังอยู่ใครที่ขึ้นมาในตำแหน่งตรงนั้นใครที่ขึ้นมานั่งเก้าอี้ตรงนั้นใครขึ้นมาในเส้นทางนั้นเขาอยู่ในอำนาจของตำแหน่งนั้นนั่นคือการเจิมของการเป็นบุตรของพระเจ้าการเจิมที่เป็นตัวอันตรายต่อมารร้ายการเจิมที่จะครอบครองแผ่นดินโลกมรดก ขอพระเจ้าประทานความเข้าใจให้กับเราที่จะเห็นคุณค่าในสิ่งเหล่านี้และท่านจะพบว่าสิ่งที่เราเคยทำนอกเหนือนั้นกลายเป็นหยากเยื่อเหมือนที่อัครทูตเปาโลได้กล่าวเลยเพราะพระบิดาทรงทำให้คนที่ตายแล้วเป็นขึ้นมาและประทานชีวิตให้อย่างไรพระบุตรก็จะให้ชีวิตแก่คนที่ท่านปรารถนาจะให้อย่างนั้น เพราะนั้นให้เราเป็นชีวิตที่มั่นใจได้เลยว่าพระเจ้าจะทรงโปรดเมตตาให้เราได้รับสิ่งที่ดีจากพระเจ้าอย่างแน่นอนพระองค์มีฝันสำหรับเราพระองค์เห็นเรารุ่งเรืองเห็นเราเจริญก้าวหน้าพระองค์มีสิ่งเหล่านั้นเตรียมไว้เพียงแต่ว่าใครจะเป็นคนที่เหมาะสมที่จะได้เพราะว่าพระบิดาไม่ทรงพิพากษาใคร พระบิดาไม่ลงมาเล่นเองแต่พระบิดาทรงให้พระบุตรที่จะเป็นผู้ที่รับหน้าที่เหล่านี้ เพราะนั้นหลายคนมองข้ามพระบุตรคิดว่าแต่จะมีพระบิดาเท่านั้นจะเล่นสายตรงพระเจ้าบอกพระองค์ไม่ข้ามขั้นพระองค์ไม่เขียนด้วยมือลบด้วยเท้าในสำนวนไทยและพระองค์ก็มอบอะไรไว้กับพระบุตรเราต้องเข้าทางพระบุตร เราไปเข้าทางนักบุญไม่ได้เราไปเข้าทางผู้วิเศษทั้งหลายไม่ได้แต่เราต้องเข้าทางพระบุตรนั้นการให้เกียรติพระบุตรจึงเป็นเครื่องหมายของความปลอดภัยสำหรับเรานะครับเพื่อทุกคนจะได้ถวายพระเกียรติแด่พระบุตรเหมือนที่พวกเขาถวายเกียรติแด่พระบิดาเห็นไหมผู้คนในยุคนั้นต่อต้านพระเยซูต้องการเอาแต่พระเจ้าที่เป็นพระบิดาผู้ที่สำแดงผ่านทางบัญญัติของโมเสสต่างๆเรื่องมาหรือศาสนายูดาห์หรือใดๆทั้งสิ้นในโลกนี้นะฮะเมื่อพระคัมภีร์ตอนนี้พระเยซูเปิดเผยเองว่าพระองค์จะได้รับเกียรติผ่านทางพระบุตรเพราะว่าพระบุตรถวายเกียรติพระบิดาและพระองค์ไม่รับเกียรติผ่านทางอื่นใดที่จะเล่นสายตรงพระเยซูพูดถึงผู้เลี้ยงว่าแกะจะต้องเข้าทางประตูและพระเยซูจะเป็นผู้ที่ถวายเกียรติแด่พระบิดาพระองค์เป็นทางรอดทางเดียวความรอดเดียวความหวังเดียวสิทธิอำนาจเดียวนั้นที่เรามีอยู่ในยุคนี้ การให้เกียรติพระบุตรจึงเป็นเรื่องที่สำคัญและเมื่อเราให้เกียรติพระบุตรแน่นอนพระเจ้าเป็นพระเจ้าของมนุษย์ทุกคนหลายคนมาทำให้พระเจ้าแตกแยกพระองค์จะไม่แตกแยกตามเราหรอกนะพระองค์ก็จะยังคงไว้ซึ่งความสัตย์ซื่อสัตย์จริงพระองค์ยังเป็นพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทำพระราชกิจเพื่อให้มนุษย์กลับคืนดีกับพระเจ้าและพระองค์ก็มาจากคำสั่งเดียวกันมาจากพระประสงค์เดียวกันมาจากอำนาจเดียวกัน พระองค์เป็นพระเจ้าองค์เดียวจึงทำสิ่งเหล่านี้อย่าคิดว่าเราจะทำให้พระเจ้าแตกแยกหรือเอาพระเจ้ามาเป็นของตัวเองของกลุ่มเดียวของพวกเดียวพระเจ้าไม่เล่นกับเราเราคิดไปเองแต่ในความเป็นจริงพระองค์เป็นหนึ่งเดียวพระองค์ไม่ทำให้การแตกแยกหรือขัดแย้งกันเกิดขึ้นอันนั้นเราต้องกลับใจไม่ใช่ให้พระเจ้ากลับใจไม่ใช่ดึงพระองค์มาเล่นแต่เราทั้งหลายต้องเปลี่ยนชีวิตของเราขึ้นไปหาพระองค์แล้วบอกความจริงกับท่านว่าถ้าใครฟังคำของเราข้อ24และวางใจผู้ทรงใช้เรามาคนนั้นก็มีชีวิตนิรันดร์และไม่ถูกพิพากษาเราไม่ผิดเลยถ้าหากเราทำตามความจริงของพระเจ้าทำตามพระประสงค์ของพระองค์ฟังคำของพระองค์ อย่าไปทำก่อนที่จะฟังเพราะเราจะไม่รู้ว่าทำอะไรหรือเราทำไปมันถูกหรือไม่ถูก มันนักเรียนไม่อ่านโจทย์แต่ไปตอบเลยเนี่ยผิดแน่นอนนะแล้วก็ผิดแบบตลกด้วย เพราะนั้นหลายคนไม่ฟังพระเจ้าและไปรับใช้พระเจ้าโดยที่ไม่ฟังพระองค์เนี่ยทำออกมาก็ทำอยู่ไม่ว่างเลยทำตลอดเวลาแต่ว่าพอทำออกมาก็ตลกเหมือนกันเพราะว่าเราไม่ฟังคำเราไม่อ่านโจทย์เราไม่ฟังผู้ที่สั่งเราเพราะนั้นการฟังพระเจ้าจึงเป็นพื้นฐานอันดับแรกของมนุษย์ใครฟังคนนั้นก็จะได้เป็นคนที่เข้าใจและเป็นคนที่ทำถูกต้องและเมื่อฟังแล้วก็ต้องวางใจด้วยไม่ได้ฟังแล้วก็เราไปขัดแย้งพระองค์หรือว่าไปเองทำเองไปมีเล่ห์เพทุบายข้างในพระองค์ไม่เห็นมั้งแต่อย่าลืมว่าพระเนตรของพระเจ้าเนี่ยแม้แต่ความมืดก็เหมือนเที่ยงวันให้เราที่จะวางใจและทำด้วยความเชื่อวางใจขับผีด้วยความเชื่อรับใช้ด้วยความเชื่อประกาศด้วยความเชื่อด้วยความวางใจในพระองค์นั้นแหละสิทธิอำนาจของพระองค์คุมอยู่ครอบคลุมไปถึงทุกที่ทุกวันทุกเวลาทุกยุคทุกสมัยวันนี้ด้วยและอนาคตด้วยคนนั้นที่ฟังและวางใจก็คือลงมือทำตามที่ทำนั้นก็จะมีชีวิตนิรันดร์ ไม่ถูกพิพากษาผลออกมาไม่ผิดไม่ตลก เมื่อเราดำเนินชีวิตกับพระเจ้าถึงแม้ว่าตอนทำบางคนก็อาจจะมองอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่สำคัญขอให้เราฟังและทำตามพระเจ้าอย่างถูกต้องเดี๋ยวเวลาผ่านไปก็จะรู้เอง ข้อ25ว่าเราบอกความจริงกับพวกท่านว่าเวลากำหนดนั้นใกล้มาถึงแล้วและบัดนี้ก็ถึงแล้วคือเมื่อคนตายจะได้ยินเสียงพระบุตรของพระเจ้าและบรรดาคนที่ได้ยินจะมีชีวิตนี่คือสิทธิอำนาจของความเป็นความตายความเจริญชัยชนะและการครอบครองโดยเฉพาะยุคนี้อำนาจต่างๆทำให้เราลืมที่จะฟังพระเจ้าเพราะมัวแต่ไปยุ่งกับฟังข่าวสารความเครียดต่างๆสถานการณ์บ้านเมืองและโลกนี้โดยเฉพาะผ่านทางมือถือเนี่ยจนเราลืมฟังพระเจ้าแต่เวลานี้สิ่งนี้จะสำเร็จอย่างแน่นอนท่ามกลางเราทั้งหลายพี่น้องว่าคนทั้งหลายจะได้ยินพระสุรเสียงหรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่พระองค์ตรัสไว้จะสำเร็จ สิ่งที่พระเยซูตรัสไว้นั้นแหละจะสำเร็จเขาจะได้ยินเสียงของพระองค์และสิ่งที่เราทำตามพระดำรัสนั้นจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกการได้ยินได้ฟังหรือการฟังเสียงของพระเจ้าการสามัคคีธรรมกับพระองค์กับคริสตจักรกับครอบครัวเพราะว่าความเป็นความตายของโลกนี้ผ่านทางพระเยซูและคริสตจักรคือส่วนหนึ่งที่เราทั้งหลายเป็นอวัยวะและทำหน้าที่ของพระองค์เป็นออฟฟิศของพระองค์ประจำพื้นที่เป็นสาขาของพระองค์ประจำบ้านประจำเมืองทุกพื้นที่ให้เราเป็นเสียงของพระเจ้าเพราะจะสำเร็จและมันจะเกิดขึ้นตามพระวจนะเพราะว่าพระบิดาทรงมีชีวิตพระองค์เองอย่างไรพระองค์ก็ทรงให้พระบุตรมีชีวิตในพระองค์เองอย่างนั้นและทรงให้พระบุตรมีสิทธิอำนาจที่จะทำการพิพากษาเพราะพระองค์ทรงเป็นพระบุตรอย่าประหลาดใจในข้อนี้เลยเพราะว่ามีคนประหลาดใจแล้วพระองค์ก็เลยรู้เลยนะครับและบางทีพวกยิวก็ประหลาดใจบางทีคริสเตียนก็จะประหลาดใจบางทีคริสตจักรก็จะประหลาดใจบางทีหน่วยงานองค์กรของคริสเตียนก็จะประหลาดใจ นะครับในเรื่องนี้ว่าหลายอย่างที่เราทำโดยที่เราไม่ฟังพระองค์เนี่ยก็จะประหลาดใจเพราะว่าพระองค์จะทำตามพระประสงค์ของพระบิดาและใครที่ทำตามพระทัยพระบิดาผ่านทางพระเยซูคริสต์เราก็จะทำให้หลายคนประหลาดใจอย่าประหลาดใจในข้อนี้เลยเพราะใกล้จะถึงเวลาที่ทุกคนที่ได้อยู่ในอุโมงค์ฝังศพจะได้ยินเสียงของพระบุตรพระองค์มีพระสุรเสียงของพระองค์อย่าลืมว่าพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำงานผ่านทางเครือข่ายพระกายพระองค์จะเป็นผู้ที่ทำให้เราได้ยินเสียงพระบุตรผ่านทางคริสตจักรผ่านทางชีวิตของเราข้อ29สุดท้ายบอกว่าและจะก้าวออกมาคนที่ประพฤติดีก็เป็นขึ้นมาสู่ชีวิตคนที่ประพฤติชั่วก็เป็นขึ้นมาสู่การพิพากษาการประพฤติทุกย่างก้าวทุกวันเวลามีผลต่อปลายทางชีวิตของเราอย่างแน่นอนเพราะนั้นเก็บสะสมการทำตามพระทัยพระบิดาตั้งใจข้าแต่พระเจ้าพระบิดาในวันนี้เราได้อธิษฐานต่อพระเจ้าว่าขอพระองค์เมตตาสถิตอยู่กับเราเจิมเราอวยพรพี่น้องชายหญิงของเราทั้งหลายเพื่อเราจะสัมพันธ์สนิทใกล้ชิดกับพระองค์เพียงพอที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตถูกต้องทุกวันเวลาได้ขอพระเจ้าให้จิตใจของเราติดสนิทสัมพันธ์ใกล้ชิดและให้เกียรติและยกย่องพระเจ้าให้พระองค์สำคัญให้พระองค์เป็นสุดยอดปรารถนาของเราในการดำเนินชีวิตทุกวันเวลาขอให้เราจดจ่อถ่อมใจยำเกรงเชื่อวางใจและมั่นคงในพระองค์ขอพระเจ้าเสริมกำลังทุกคนและเมื่อทุกคนกระทำเราจะสามารถเป็นทั้งประชากรและกองทัพและอาณาจักรของพระเจ้าที่ทำให้แผ่นดินพระองค์มาตั้งอยู่ทำให้การสำแดงเปิดเผยพระประสงค์และสิ่งที่พระองค์ประสงค์ที่ใจมนุษย์ทั้งหลายคืนดีกับพระเจ้านั้นเกิดขึ้นเป็นจริงและปรากฏชัดเจนมากขึ้นในยุคสมัยของเราเราสรรเสริญพระเจ้าเรามอบชีวิตของเราให้กับพระองค์ในวันนี้และตลอดไปเรามอบซึ่งกันและกันไว้กับการทำตามพระทัยพระองค์ด้วยกันในนามพระเยซูคริสต์เอเมนพระเจ้าอวยพรครับพี่น้องพระเจ้าอวยพรครับ
พระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรอัครทูตผู้เผยพระน้อง
อวยพรค่ะ พระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนค่ะ
ค่ะ